ครับสวัสดีตอนเช้าผม พี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องลูกหลานวันเกิดทุกท่านนะครับ Captain Lek ครับ ตอนนี้ก็มาพักฟื้นที่โรงพยาบาล นครพนมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเส้นเลือดขาดเส้นเลือดตีบ เลือดสมองขาดเส้นเลือด สมองขาดเลือดนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการพักฟื้นนะครับ ก็ ตอนนี้คุณภาพรวมก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นก็มีกำลังใจ โรค เส้นเลือดตีบนี้จะเป็นลักษณะอัมพฤกษ์ครึ่ง ซีกซ้ายนะครับยังไงก็จะสู้ๆนะครับถ้าหากพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆที่มีญาติพี่น้องไปกำลังใจสำคัญมากสุดนะครับ บอกผู้ป่วยว่าสู้ๆนะครับ เราโชคดีที่มาทันนะครับ อาการก็คือเริ่มแรกก็คือ หลังจากที่ทำงานเสร็จมันจะมีอาการเหนื่อย เหนื่อยแบบล้าแขนพูดง่ายแขนมันจะลอยพี่น้องอ่อนแรงลง แล้วก็ ดีที่ไม่ได้อยู่ ตรง ห้องน้ำหรือว่าตรงลานที่มันแบบกว้างอยู่ก็หากล้มหัวนอกพื้นเนี่ยโอ้ยอันตรายพี่น้องยังไงก็โรคนี้ต้องระมัดระวังนะครับ กินยาให้ตรงเวลากินยาที่ตามหมอนัด ผมอาจจะเป็นประมาทนิดนึงเพราะกินยาขาดช่วงนะครับ แล้วก็ยากินไม่กินตามโรคที่คุณหมอบอก นึกว่ามันจะไม่คงไม่เป็นอะไรมากเพราะว่าเราดูแลตัวเองได้ที่ไหนได้นะครับ การรักษานี้ไม่ว่าจะเป็นคนผอมคนอ้วน เป็นโอกาสเสี่ยงได้หมดนะครับ ลูกหลานทุกคนนะครับ เรื่องอาหารการกินนะครับ เรื่องอาหารการกินไขมันต่างๆ ก็มีส่วนสำคัญนะครับ หลังจากที่พักฟื้นก็คงจะปฏิวัติตัวเองเรื่องอาหารการกิน ต้องลดแป้งลดน้ำตาลก็พูดง่ายๆคือตามที่คุณครูครูบาอาจารย์อาจารย์หมอต่างๆ ท่านบอกว่ากินยังไงได้อย่างนั้นจริงๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่ได้ชมคลิปตรงนี้ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ สัญญาว่าเอากับตัวเองก็จะพยายามดูแลตัวเองและก็เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ จะอัปเดตสถานการณ์อัปเดตองค์ความรู้ตรงนี้ เพื่อวิทยาต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสู้ๆครับ